ตอนที่ 30 บ้านแสนรัก หลังจากเข้าเรียนแล้ว เราจึงมีบ้านจริงๆของเราเป็นครั้งแรก พ่อหาเล้าหมูร้างได้เล้าหนึ่ง ที่หมู่บ้านเฉียนจูอำเภออู่รื่อ ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าของเดิมหนีหายไปไหนซะแล้ว จึงได้ปล่อยเล้าหมูทิ้งไว้ให้รกร้างเช่นนี้ พอรู้ว่าจะได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่เล้าหมู ผมก็ตื่นเต้นเริงร่าไปหลายวันทีเดียว แม้เพื่อนบ้านด้านซ้ายของเรา จะเป็นบรรดาหมูน้อยใหญ่ และเพื่อนบ้านด้านขวา จะเป็นพ่อวัวกับแม่วัว ทั้งขี้หมูและขี้วัว ต่างส่งกลิ่นโชยออกมาตีกันอยู่ตลอดเวลา แล้วพวกมันก็ยังร้องเสียงดังมากๆ แต่อย่างน้อยในที่สุด เราก็หนีออกจากสุสานในป่าช้าอันน่าสะพรึงกลัวมาได้เสียที ถึงเวลากลับบ้านตอนกลางคืนก็ไม่ต้องคอยหวาดระแวงจนขวัญหนีดีฝ่อ เวลานอนผมก็ไม่ต้องคอยกลัวว่าจะถูกผีอำอีกต่อไป ถ้าบอกว่าเล้าหมูเป็นบ้านของเรา ก็รู้สึกอับอายอยู่สักหน่อย เพราะบ้านที่มีพื้นที่7 ตารางเมตรนี้ ไม่มีประตูและห้องส้วม ผนังก็เก่า ลอกถลอกไม่น่าดู พื้นก็ไม่เรียบราบสม่ำเสมอ แถมยังต้องใช้ไม้ไผ่ลำใหญ่2 ลำ คอยช่วยค้ำเอาไว้ไม่ให้เอียงด้วย บางครั้งพอมองไปที่ผนังดินนั้นแล้ว ก็อดรู้สึกอกสั่นขวัญแขวนขึ้นมาไม่ได้ ต้องรีบยกมือขึ้นพนมวิงวอนต่อฟ้า เพราะกลัวว่าถ้ากลางคืนมันเกิดถล่มล้มลงมาจริงๆแล้วล่ะก็ เราคงต้องพากันตายยกบ้านเป็นแน่ กระดานไม้แผ่นหนึ่งกับหินที่รองอยู่ด้านล่าง ประกอบกันเท่านี้ก็เป็นเตียงนอนได้แล้ว สมาชิกทั้ง10 คนของครอบครัวเรานอนด้วยกันบนเตียงนี้ หัวชนเท้า เท้าชิดหัว ทุกคนนอนเบียดยัดกันได้อย่างลงตัวพอดิบพอดี พอดีจนแทบจะขยับพลิกตัวไม่ได้เลย บ้านเราไม่มีไฟฟ้า ค่ำลงก็จุดเทียนให้แสงสว่าง แต่ที่จริง แม้ตอนกลางวันในห้องก็ยังดูอับทึมอยู่เสมอ กระนั้นที่เพดานก็ยังอุตส่าห์มีรูรั่วอยู่นับ10 รู ฝนตกทีไรก็ต้องช่วยกันวิ่งหาถ้วยกะละมังถังมารองกันอย่างวุ่นวาย น้ำฝนหยดติ้งติ้งลงมาอย่างไม่ขาดสาย และเป็นเพราะบ้านเราไม่มีห้องส้วม ดังนั้นเราจึงต้องหากระโถนพลาสติกมาใช้แทนส้วม ถ่ายทุกข์กันแต่ละทีก็เหม็นหึงไปทั่วห้อง พอใช้จนเต็มกระโถนแล้ว ก็เป็นหน้าที่ผมที่จะเอาไปเททิ้งในแม่น้ำอยู่ทุกวัน พอตกดึก ก็ยิ่งคึกคักกันไปใหญ่ ทั้งหนูและแมลงสาบต่างก็ออกมาปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนาน จี๊ดจี๊ดจ๊าดจ๊าดกันอย่างเต็มที่ บางครั้ง เหมือนจะมีประชุมด่วน เพราะฟังดูร้อนรนและพร้อมเพรียง บางครั้งก็เหมือนกำลังเล่นเกมกัน กรีดเสียงร้องกันเสียงสูงสูงต่ำต่ำเดี๋ยวตัวนั้นร้องทีเดี๋ยวตัวนี้ร้องที มีบางครั้งที่เราได้ยินเสียงดังตุ๊บ จากนั้นก็ตามมาด้วยเสียงครวญครางดังจี้จ้าจี้จ้านึกว่าอะไร ที่แท้ก็เป็นเพราะพวกหนูเล่นกันสนุกไปหน่อย ก็เลยหล่นลงมาจากหลังคา ผมกับน้องๆนอนกันอยู่บนเตียงเห็นแล้วก็อดหัวเราะกันจนท้องคัดท้องแข็งไม่ได้ บางครั้งขนาดกลางวันแสกๆพวกหนูก็ยังอุตส่าห์ออกมาเยี่ยมเยียนเที่ยวเล่น พ่อพยายามเงี่ยหูฟังว่าเสียงมันมาจากทางไหน แล้วก็ใช้ไม้ไผ่สุ่มตีไปทั่ว ผ่านไปเป็นอาทิตย์พ่อก็ยังตีไม่ได้เลยสักตัว พ่อโมโหจนยอมลงทุนควักเงินซื้อเหล็กดักหนูมาดักไว้ตรงมุมห้อง ครั้งหนึ่ง ผมไม่ทันระวังจึงไปเหยียบโดนกับดักเข้า เจ็บจนต้องตะโกนลั่นว่า โดนหนีบแล้วโดนหนีบแล้ว แล้วผมก็เจ็บซะจนร้องอะไรไม่ออกอีก ฝ่ายพ่อผมเข้าใจว่ากับดักหนีบโดนหนูเข้าแล้วก็ตื่นเต้นดีอกดีใจใหญ่ รีบบอกผมว่า หนีบโดนแล้วเหรอดีจริงเชียวอาจิ้งแกไปจับมาให้พ่อทีสิ เดี๋ยวพ่อจะสั่งสอนมันซะหน่อยต้องเอาไปล้างน้ำก่อนแล้วค่อยเอามาย่างไฟ ผมร้องขึ้นอย่างทุรนทุรายว่าโธ่พ่อที่โดนน่ะเท้าผมต่างหาก แม้จะย้ายบ้านใหม่ แต่ชีวิตผม ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมสักเท่าไหร่ พอนักเรียนทุกคนขึ้นชั้นประถมปีที่3ก็ต้องเริ่มห่อข้าวไปโรงเรียนเอง พ่อกับแม่หุงข้าวไม่เป็น ผมจึงต้องช่วยเหลือตัวเอง ซึ่งข้าวปิ่นโตของผมมักจะมีแต่ข้าวเปล่าเป็นส่วนใหญ่ บางครั้งข้าวแฉะจนแทบจะเละเป็นข้าวต้มอยู่แล้ว บางครั้งหุงนานเกินไป ข้าวก็แข็งจนแทบจะกลายเป็นข้าวตังไปเสียหมด พอถึงเวลากินข้าวกลางวัน เพื่อนๆก็มักจะขยับเก้าอี้เข้ามาล้อมวงกินข้าวด้วยกัน เด็กนักเรียนชายบางคนที่ซุกซนหน่อยก็มักจะแย่งกินกับข้าวในปิ่นโตของเพื่อนคนอื่นไปทั่ว ส่วนผมกลัวว่าเพื่อนๆจะเห็นข้าวในปิ่นโต จึงเปิดฝาปิ่นโตขึ้นเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น แล้วก็รีบตั้งหน้าตั้งตากินเงียบๆอยู่คนเดียวให้หมดไป ดีที่ผมเป็นหัวหน้าชั้นติดต่อกันนานถึง6 ปี ประกอบกับที่ปกติ ผมเป็นคนค่อนข้างเคร่งขรึมอยู่แล้ว ดังนั้นต่อให้เพื่อนๆจะซนขนาดไหน ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาแหย่ผม บางครั้งผมเคยแอบมองในปิ่นโตของเพื่อนๆเห็นมีทั้งปลา ไข่ หรือไม่ก็ผัดผักสีเขียวๆเห็นแล้วก็อดอิจฉาไม่ได้ ยิ่งได้ยินเพื่อนๆบ่นกันเสมอว่า เฮ้อ เบื่อแม่จริงๆเลยก็รู้อยู่ว่าเราไม่ชอบกินปลา ดูสิ ยังจะห่อปลามาให้อีกว่าหมูก็ย่างซอสอีกแล้วกินติดๆกันมา3 วันแล้วนะเนี่ย แต่พอก้มดูข้าวเปล่าในปิ่นโตของตัวเอง ก็อดนึกขึ้นมาไม่ได้ว่า นี่คือข้าวเปล่า ที่แลกมาจากการขายตัวของพี่สาว ผมปวดแปลบขึ้นมาที่หัวใจจนแทบจะกินข้าวต่อไม่ลง รีบเก็บปิ่นโตขึ้น แล้วก็วิ่งไปนั่งซึมใต้ต้นไม้ข้างสนามกีฬาอยู่คนเดียว ผมบอกกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่า ไม่ได้กินของดีๆก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย ยังไงชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป แต่ก่อนกับข้าวเน่าบูดยังไงก็ต้องกิน ตอนนี้มีข้าวเปล่าให้กินอย่างนี้แล้ว ยังไม่พอใจอะไรอีกหรือ ต่อมาเมื่อสถานการณ์เริ่มดีขึ้นผมก็จะเจียวไข่หรือไม่ก็ใช้น้ำมันหมู กับซีอิ๊วคลุกข้าวมากินบ้าง เท่านี้ก็นับว่าเป็นข้าวห่อปิ่นโตที่หรูหราที่สุดแล้วสำหรับผม แน่นอน ค่าเล่าเรียนก็นับเป็นปัญหาหนักอกอีกปัญหาหนึ่ง ตลอดระยะ12 ปีของการศึกษานั้น ผมเรียนด้วยทุนเรียนดีตลอดมา บางครั้งยังต้องเอาเงินทุนการศึกษา มาแปลงเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวก่อนด้วยซ้ำไป รอจนใกล้จะจ่ายค่าเทอมนั่นแหละ ผมถึงจะเริ่มมานั่งกลุ้มใจ หลายครั้งหลายหน ที่วิตกจนต้องร้องไห้ในคืนก่อนที่จะถึงวันจ่ายค่าเทอม ด้วยไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้าจะทำอย่างไรต่อไป สุดท้าย ก็เดือดร้อนพ่อไปหยิบยืมคนบ้านโน้นบ้านนี้บ้านละนิดบ้านละหน่อย มาโปะโปะรวมกันเข้า ดีที่พ่อตรวจจับชีพจรวินิจฉัยโรคและเขียนใบสั่งยาให้คนในหมู่บ้านอยู่บ่อยๆดังนั้นการหยิบยืมเงินจึงไม่ใช่เรื่องลำบากอะไรนัก ทั้งนี้ ผมอยากจะขอกราบขอบพระคุณคุณหลินเหวยส่งและภรรยา แห่งหมู่บ้านอู่ปวงอำเภออู่รื่อไว้ณที่นี้ ที่ท่านได้มอบทุนการศึกษาซึ่งช่วยให้ผมรอดพ้นจากอุปสรรคความทุกข์ยากนานับประการมาด้วยดี ปกติเราไม่เคยได้กินอิ่มกันอยู่แล้วการเฉลิมฉลองเทศกาล ก็ยิ่งไม่ต้องพูดถึงใหญ่เลย แม้จะเจ็บปวดอยู่บ้างแต่ก็ต้องพยายามบังคับตัวเองให้ชินให้ได้ สมัยเรียนอยู่ชั้นประถมปีที่5ในวันก่อนวันเทศกาลไหว้บ๊ะจ่างวันหนึ่ง จู่ๆคุณครูก็เรียกชื่อผมขึ้นมาในห้องเรียนแล้วก็บอกว่า หัวหน้าชั้น เธอช่วยไปหยิบหนังสือคณิตศาสตร์บนโต๊ะในห้องพักครูมาให้หน่อยสิ ผมเป็นหัวหน้าชั้นติดต่อกันมาหลายปี และมักจะมีหน้าที่ช่วยหยิบนั่นถือนี่ให้คุณครูอยู่เสมอ จึงไม่ได้แปลกใจอะไรนัก พอส่งหนังสือให้คุณครูเสร็จก็หันหลังจะกลับมานั่งที่เดิม เพื่อนนักเรียนคนหนึ่งในชั้นหันมามองผม ขอบตาแดงเรื่อ ผมคิดว่าเขาคงจะไม่สบาย พอเลิกเรียนวันต่อมา หลังจากที่นักเรียนคนอื่นทยอยออกจากห้องเรียนไปหมดแล้ว คุณครูก็เรียกผมให้เข้าไปหาที่โต๊ะ แล้วก็หยิบสิ่งของที่ห่อด้วยหนังสือพิมพ์ห่อใหญ่ๆใส่มือผม พอเปิดออกก็ได้กลิ่นขนมว่าจางหอมฉุย มีทั้งชิ้นใหญ่ ชิ้นเล็ก ทั้งไส้เค็มไส้หวาน ไม่เหมือนกันเลยสักชิ้น ผมกลั้นน้ำตาไว้ไม่ให้ไหลออกมา เงยหน้าขึ้นมองครูตาไม่กระพริบ แล้วครูก็บอกว่า ขนมบ้าจ่างเหล่านี้เป็นน้ำใจจากเพื่อนๆจ้ะ มาตอนหลังผมจึงได้รู้ว่า ความจริงเมื่อวานหลังจากที่ครูแกล้งใช้ให้ผมออกไปแล้ว ครูก็พูดกับเพื่อนๆว่า นักเรียนทุกคนคงรู้แล้วใช่ไหมว่า บ้านของหัวหน้าชั้นน่าสงสารมาก พ่อก็ตาบอดแม่ก็ปัญญาอ่อน และยังมีน้องๆอีกตั้งหลายคน พวกเขาคงไม่มีเงินห่อขนมบ้าจ่างแน่ๆเลย พรุ่งนี้เป็นวันเทศกาลไหว้ขนมบ้าจ่าง เอาอย่างนี้ดีไหมคะ ครูว่าเราทุกคนน่ะช่วยกันเอาขนมบ้าจ่างมาฝากหัวหน้าชั้นกันคนละชิ้น ให้ครอบครัวของหัวหน้าชั้นได้ฉลองเทศกาลไหว้บ้าจ่าง เหมือนกันกับพวกเราดีไหม แล้วเพื่อนๆก็พากันเอาขนมบ้าจ่างมาฝากผมจริงๆบางคนถึงกับยอมสละบ้าจ่างที่เป็นอาหารกลางวันของตัวเองให้ น้ำใจห่อใหญ่นี้ทำเอาผมซาบซึ้งใจจนแทบจะพูดอะไรไม่ออก ครูจึงพูดขึ้นอีกว่า รีบกลับบ้านเถอะ ครูรู้จักว่าเธอจะพูดอะไร ผมถอยไปข้างหลังหนึ่งก้าว แล้วก้มลงทำความเคารพครูอย่างขึงขัง ก่อนจะเดินจากไป แล้วน้ำอุ่นๆก็ไหลรินจากดวงตา หลังจากเทศกาลขนมบะจ่างก็เป็นเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ ซึ่งผมก็ได้รับขนมไหว้พระจันทร์จากทุกคนอีก เป็นความอบอุ่นที่คุณครูมีให้ เป็นความรักที่เพื่อนๆแบ่งปันให้ผม คุณครูท่านนี้คือครูเฉินซูหุย ครูประจำชั้นสมัยเรียนประถม5และ6ของผม ครูผู้ทำให้ผมรู้สึกและสัมผัสได้ถึงความรัก ความอบอุ่นระหว่างเพื่อนมนุษย์ และขนมบ้าจ่างกับขนมไหว้พระจันทร์ที่อร่อยที่สุด ผมคงไม่มีวันลืมเลยตลอดชีวิต
ฟ้าดูมืดมน มองทางไหนอ้างว้างเหน็บหนาวใจ แทบไม่เห็นหนทางจะก้าวไป แต่ต้องจำฝืนทน เผชิญ ฟ้าดูมองมัว และภูผาแกร่งขวางทางก้าวเดิน หากจะไปต้องบินให้สูงเกิน ฝ่าพายุเบื้องบน สู่ปลายขอบฟ้า หมื่นทางยาวไกลแค่ไหน หมื่นพันภัยผ่านใดๆหนึ่งใจยืนยันจะไป ไม่มีวันยอมเลิกรา
แต่ทันใดนั้น ผมก็เหลือบไปเห็นเศษกระดาษชิ้นเล็กชิ้นน้อย ที่ปลิวว่อนกระจายอยู่ที่มุมบ้าน พอเดินเข้าไปดูใกล้ๆให้ตายเถอะ นี่มันสมุดการบ้านของผมนี่นะ ขาดยับเยินเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยไปหมดแล้ว ผมคิดว่าตัวเองคงจะต้องโมโหน้องๆแน่ แต่กลับไม่รู้สึก ทุกอย่างกำลังจะจบลงแล้ว ทุกอย่าง กำลังจะจบลงแล้ว ทุกอย่าง กำลังจะจบลงแล้ว ผมหยิบยาฆ่าแมลงออกมาจากกระเป๋านักเรียน ข้าวในถัง คงจะเหลือพอหุงได้อีกสัก2 วัน ก็ดีเหมือนกัน วันนี้ จะหุงให้หมดไปเลย ทุกคนจะได้กินให้อิ่มๆพออิ่มแล้วจะได้ไปกันสบายๆหน่อย แล้วน้ำตา ก็เริ่มไหลออกมาทีละหยดทีละหยด เดี๋ยวพอข้าวสุกแล้วก็ค่อยเทยาลงไปผสมกับข้าว อย่างนี้ทุกคนจะได้ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานกันอีกต่อไป
หมื่นทางยาวไกล แค่ไหน
ติดตามรับฟังรายการเสียงหนังสือเรื่อง ไล่ตงจิ้น ลูกขอทานผู้ไม่ยอมแพ้ต่อชะตาชีวิตได้ใหม่ ทางสถานีวิทยุสังฆทานธรรม ขอขอบคุณบริษัทนานมีบุ๊กพับลิเคชั่นจำกัด
ตราบใดใจยังไม่ท้อ ขอบินไปบนเวิ้งฟ้าาฟันโพยภัยนานา ให้ถึงปลายทางสักวัน หวังเพียงไม่นาน จะผ่านพบ กับฟ้าที่สวยงาม ได้แต่หวังไว้ตรงปลายเส้นทาง จะได้พักหัวใจ กับฝัน ที่รอคอย